อ่ะคงต้องยกช่วงเวลานี้ให้กับช่วงของมาอีแกะถั่วแระเชิญยิ้มแหละ
มาแกะ จ้ามาอีแกะถั่วแระเชิญยิ้มจ้าวันนี้จิพาออกไปอำเภอคงจ้ะ
ครับ อืม
อำเภอคงนี่แม่เตรียมการต้อนรับงานพืชสวนโลกเนาะ
อ๋อ อ๋อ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 
แล้วก็ในพื้นที่ของอำเภอคงจ้ะนอกเหนือจากพื้นที่ที่เตรียมไว้ที่จัดงานพืชสวนโลกแล้วเนี่ยนะคะแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านเขาก็มีของดีประจำหมู่บ้านของเขาเด
อืม <chuckles> ครับ เหรอ
กันโนนเต็งวันนี้จิพาไปดูค่ะเป็นโบสถ์กลางน้ำสวยสวยล้อมรอบนะคะไปด้วยเถาวัลย์นานาพันธุ์พืช
อื ม เหรอเออ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนในชุมชนคนในหมู่บ้านอู้ยหลักกันแท้ๆ
ครับ
เวลามีงานอายเนี่ยโออสมเนี่ยมาถึงพัดมีพัดเขารอเลยเด็
<chuckles> เนี่ยอ๋อ
ค่ะใครเจ็บใครป่วยเนี่ยบางทีเนี่ยนะคะคนที่ดูแลคนป่วยเนี่ยเขาก็ไม่มีเวลาใช่ไหมไปช่วยกัน่ล้างถ้วยล้างจานเนี่ยเด้ไม่ใช่แค่ไปเยี่ยมปั๊บไปช่วยวัดใครวัดชีพจรอย่างเดียวนะอสมก็นั่นจ้า
อืม ใช ครับ เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอไปช่วยกันเลยเหรอ
ต้องให้เป็นอสมดีเด่นในวัดบ้านโนนเต็ง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวงั้นเดี๋ยวไปดูพิสูจน์ที่ตัวท่านเองหน่อยครับ
ค่ะมาอีแกะถั่วแระเชิญยิ้มวันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดบ้านโนนเต็งอำเภอคงค่ะ
ครับ
ส่วนวันถัดไปเช้านี้ที่โคราชเจอกันเวลาเดิม เก้านาฬิกานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการถั่วแระมาอีแกะ หรือว่าถั่วแระเขาแพะ ของเราก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันอยู่ตลอดเวลานะครับในโดยเฉพาะยิ่งยิ่งวันนี้เราก็อยากจะพาท่านเนี่ยมาที่วัดโนนเต็งนะครับบ้านโนนเต็งตำบล ตำบลตำบลโนนเต็งอำเภอคงนะครับจังหวัด โคราช จังหวัดโคราชของเรานี่เองนะครับก็บอกตรงๆเลยครับมาแล้วเราจะรู้อะไรดีด้วยว่าที่บอกว่าวัดอะไรนะ ครับที่เขาเรียกว่าโบสถ์พิสดารมันพิสดารแบบไหนสร้างแบบไหนสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของอผู้ศรัทธาในบุญไหมแล้วมันจะพิสดารขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมโบสถ์พิสดาร ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้าน โนนเต็งนะครับแล้วก็อยู่กับถ้าจะพูดตรงๆก็คือมัคคทายกวัดหรือไววาไวยา
วายาวัจกรวัด
ไวยาจะชื่ออะไรนะครับ
สะอ้อนจงสุขกลางครับ
อ๋อความเป็นมาของวัดนี้พ่อพอจะมีอะไรให้กับ ให้กับคุณผู้ชมของผมไหม
อ๋อตั้งแต่เริ่มเริ่มเป็นวัด เริ่มต้นตั้งวัดมานะครับ
อ่าฮะ
วัดโนนเต็งแห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ จำปีพศตั้งไม่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่สมัย คุณพ่อมนูนอุดมมณีซึ่งเป็นกำนันสมัยนั้นตำบลหนองมะนาว
อืม ครับ
นะครับตำบลหนองมะนาว ปัจจุบันจะแยกเป็นตำบลโนนเต็งนะวัดหลังแรก
ครับ
ของหมู่บ้านโนนเต็ง
อืม
นะในสมัยนั้นเป็น ตำบลหนองมะนาวก็มีคุณพ่อมนูนอุดมมณีซึ่งเป็นกำนัน
ครับ
ในสมัยนั้น พอหลังจากที่คุณพ่อกำนันมนูนอุดมมณี เสียชีวิต นะก็มี คุณพ่อวัน ขอพ่วงกลาง
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แล้วในสมัยนั้นกุฏิหลังเดิมนั้นตั้งแต่สมัยคุณพ่อมนูนอุดมมณี
ครับ
ก็ชำรุดทรุดโทรมไปพอมาสมัยคุณพ่อวัน
ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็มา
อันนี้สองสองคุณพ่อแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
ตั้ง ก่อสร้างวัดขึ้นเป็นหลังที่สองนะครับของหมู่บ้านโนนเต็ง
โอ้
นะ พอจากนั้น วัดหลังนั้นทรุดโทรมมา หลังนี้เป็นหลังที่สามนะครับ
เอายา
อันนี้อันนี้สร้างเป็นหลังที่สาม
สร้างเป็นหลังที่สาม
ครับ พอกุฏิหลังนั้นทรุดโทรมไป ได้รื้อหลังหลังนั้น ออกไปแล้วก็สร้างหลังนี้ขึ้นทดแทนสมัยนั้น ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ
นะครับก็ได้สร้างกุฏิหลังนี้ขึ้น
้
สร้างกุฏิหลังนี้งบประมาณ ในช่วงนั้นสี่ล้านนะครับสี่ล้านเศษ
โอ้สี่ล้านนี่สมัยก่อนนี่เยอะมากนะ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์ความร่วมมือจากลูกหลาน
ลูกหลานทั้งนั้นเลยบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ ที่ไปทำ ทำงานทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพมหานครก็
ครับ
จัดเป็นผ้าป่า บักปึกแป้นปีกสมัย
อ๋อ
โบราณเขาว่าเพลงเขาบอกว่าปึกแป้นปีก
อะ คืออะไรอ่ะ
เอ่อก็พวกที่ไปทำงานอยู่หากินอยู่ในกรุงเทพมหานครบ้างอะไรบ้าง พวกที่หาเช้ากินค่ำเลยจัดผ้าป่ามา มาช่วยกันทำ
อ๋อ
<laughs> ในสมัยนั้นเขาก็จะมีเพลงบอกว่าบักปึกแป้นปีกนะ
อ๋อครับครับครับ
ผมก็จำจำเพลงเอามาก็เลยมาพูดตรงนี้
พอหลังจากเรือนนี้แล้วไปไหนต่อ
ก็ หลังหลังจากสร้างอันนี้เสร็จ
ครับ
ในสมัยผมผมเท้าความเลยไปนะครับ
อืม
สมัยกุฏิหลังหลังเดิมหลวงพ่อจิต
เมื่อก่อนเป็นไม้เนี่ย
ใช่ใช่ครับเป็นไม้
ไม่ได้เป็นปูนอิฐหินดินทรายไม่ใช่แล้วนะ
ครับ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  ครับ
มาสมัยนี้ยุคนี้ก็มาเป็นสมัยพ่อก็มาเป็นอิฐหินปูนทรายแล้ว
ครับ พอดีผมผมไปข้ามตอนหนึ่งตอนตอนที่ ที่หลวงพ่อจิตที่มาอยู่สมัยกุฏิหลังหลังที่ยังไม่ได้รื้อสร้างอันนี้
เออเออเออ
หลวงพ่อจิตจิตตปัญโยซึ่งเป็นผู้ที่มาพาก่อตั้งอุโบสถหลังนี้
นับนับว่าเป็นเจ้าอาวาสอีกองค์หนึ่งไหม
ไม่ท่านไม่ได้มาในตำแหน่งเจ้าวาดครับ
หลวงพ่อจิตเนี่ย ไม่ได้มาในตำแหน่งเจ้าอาวาส
ครับ
อืม
เพราะว่า สมัยนั้นหลวงพ่อจิตก็จะไปอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่
อืม
ก็จะมีอุโบสถอีกหลังหนึ่งอันนั้นสร้างด้วยไห
ฮะ
ไหไหที่ไหเล็กๆอ่ะ
ไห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 น้ำปลาหรือไหปลาร้าไหอะไร
สร้าง ก็จะในรูปแล้ว ใช่ใช่ใช่ ไหน้ำปลาไหน้ำปลาร้านี่แหละ
อ๋อ
ก็จะมาสร้างก็ในลักษณะก็จะคล้ายๆใกล้เคียงอย่างนี้ แต่ทีนี้ ท่านก็เลย สมัยนั้นเขาใครก็ต่างอยากจะได้หลวงพ่อจิตไปอยู่
อืม
เพื่อพัฒนาจิต เพราะว่าท่านเป็นพระสายปฏิบัติ
อ๋อ
นะครับ เป็นพระสายปฏิบัติ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะไปจับสลากเอาว่าใครจะได้
อืม
บังเอิญว่าญาติโยมชาวบ้านโนนเต็งไปก็ไปจับฉลากได้มา
อืม
หลวงพ่อจิต มาอยู่ที่วัดโนนเต็งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ยี่สิบสามอืมอืมอืม
ครับสองพันห้าร้อยยี่สิบสามก็ ตอนนั้นตรงที่สถานที่สร้างโบสถ์ที่จะเป็นเป็นนา
เป็นท้องไร่ท้องนา
เป็นเป็นท้องนาพอดีหลวงพ่อมาก็เลย
อือฮึ
เขาก็บริจาคด้วยขายให้ด้วยในราคาที่ถูกหลวงพ่อก็เลยมาพา
ถูกถูกอืมก็เลยได้ได้พื้นที่มา
ใช่พาญาติโยมสร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์ก็ ด้วยกำลังศรัทธาของของชาวบ้านที่ศรัทธาหลวงพ่อ ไปขุดดินจากสระ
อืม
สระนู่นเข็น ไม่มีรถ
ไม่มีแมคโครมาก่อนนู้น
ไม่มีครับไม่มี
ใช้กำลังคน
ใช้ใช้กระสอบป่าน
รถเข็นกระสอบป่าน
ฮะ ใช้กระสอบป่าน
เอาก้อนเอาดินขึ้นมา
ใช่
มาถมให้เป็นเนิน
หาใช่ครับหามสองคนหน้าหลัง
อ่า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 
หามมาจากสระน้ำมาถมตรงนี้สามารถจะสร้างโบสถ์ได้แล้วก็ขุดขุดตรงนี้ขึ้นมาด้วยที่เป็น
โอ้ ครับ
ที่เป็นสระ
อืม
ท่านเป็นพระที่มี มีความสามารถทางด้านศิลป์ด้วย
อ๋อ
นะท่านก็เลยออกแบบตรงนี้มา
ครับ
ทีนี้ก็พาญาติโยมนะครับพาญาติโยมสร้าง สร้างก็ไปเอาหินมาจาก จังหวัดชัยภูมิที่บ้านบ้านช่องสามหมอ
ครับ
ไปเอาดินมานี่แต่สมัยนี้ไปเอาของเขาไม่ได้แล้วครับ
ใช่
ตอนนั้นไปเอาก็มีรถ ที่ ญาติโยมที่มีศรัทธามีรถสิบล้อมีรถหกล้อก็ไปช่วยกันเอา ไปยกขึ้นรถ เอามาก็มาช่วยกันสร้าง หลวงพ่อก็ออกแบบอุโบสถ นะอันนี้ก็
หลังไหน
เนี่ยหลังนี้แหละหลังนี้แหละครับ
ฮะ
หลวงพ่อจิต
อันนี้เรียกว่า โบสถ์เหรอ
ใช่
เอ้าทำไม ไม่เหมือนโบสถ์วัดทั่วทั่วไปอ่ะไม่เห็นมีช่อฟ้าใบดิกา
มัน มันเป็นโบสถ์
หางหงอะไรเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้โบสถ์
อย่างนี้เรียกว่าโบสถ์เหรอ
โบสถ์พิสดาร
อ๋อเป็นที่มาที่ใช้คำนี้เลยเหรอเหรอพ่อ
ครับ ครับ
โบสถ์พิสดารครับแต่ข้างในคงจะไม่พิสดารนะครับ <laughs> ก็ก็คงจะเป็นตามคำนองของศาสนา
ครับครับครับผม
อ๋อก็มีพระประธานพระโมคคัลลาสารีบุตรมีที่
อ่า มีมีพระประธาน
ทำเรื่องราวของกิจของสงฆ์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นข้างใน
ครับ ได้ครับ
อ๋อแต่ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้
อย่างนี้
อ๋อเลยเรียกว่าโบสถ์พิสดาร
โบสถ์พิสดารทีนี้ข้างบนนี่ก็จะมีมีเจดีย์
เจดีย์อะไร
มี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อจิตนี่ ท่านไปรับมาจากประเทศอินเดียด้วยมือของท่านเอง
อ๋อท่านไปธุดงค์อินเดีย
อ่า
ก็ไปเห็นรูปแบบของเจดีย์เจดีย์คงจะต้องมีความหมายสิครับท่าน
ครับ ครับ ได้ต้นโพมาสองต้น
อ้าวได้ต้นโพมาอีก
ครับสองต้น
เป็นเมล็ดเมล็ดโพ
ครับเป็นเป็นเป็นต้นมา
ที่พระพุทธเจ้า
ครับ
แค่คืบ
ครับ
แล้วก็มาปลูกที่นี่
อยู่ตรงนี้ มีต้นหนึ่ง
ใหญ่มากไหมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับท่านท่านผู้ชมครับ
อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ อ่าหลัง
อันนี้โพไหมเนี่ย
หลังพระประธานนู้นอันนี้เขาเรียกต้นเลียบไม่ใช่โพ
เหรอ แล้วท่านได้โพมาแล้วท่านได้กระท่อมมามั่งไหม
<laughs> สมัยนั้นคงจะไม่มีกระท่อมหรอกมั้งครับผมว่าไม่น่าจะทันมีกระท่อมเกิดครับ
ไม่มี ไม่มีนะ
ฮะ
กัญชาก็ไม่มีนะ เอาไม่ดีก็ตัดทิ้งไป อืมอ่ะแล้วไงต่อเอาเจดีย์มีความหมายไหมท่านที่ว่าไปไว้ข้างบนสามองค์อ่ะ
นะฮะ ก็
พระบรมสารีริกธาตุ
ครับเสร็จแล้วก็จะมีฮะ
เอาไปไว้ อ๋อ
ก็มีพี่น้องประชาชนช่วงสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วนี่ก็ ให้ประชาชนเขาก็มาสักการะบูชากราบไหว้เหมือนกันครับ
แล้วขึ้นได้เหรอ
ไม่ไม่ฮะคือต่อต่อโยงสายลงมาข้างล่าง
อ๋อโยงสายมามาทำบุญกันอะไรเหมือน
ครับครับในช่วงช่วงสงกรานต์น่ะ
เหมือน เออสงกรานต์
ครับเสร็จแล้วก็มี
อ๋อ
ญาติโยมเขาก็จะมีพระมีใครมีทองมีอะไรเขาก็จะเอามาบรรจุไว้นะครับแต่
อืม
แต่ก็ไม่กล้าโฆษณามากบางทีมิจฉาชีพมันก็อาจจะมีเนาะ
เดี๋ยวก็จะปีนขึ้นไปดิเออดีแล้วอย่าไปอย่าไปบอกครับตอนนี้เราไม่ได้บอกนะเราไม่ได้พูดเราไม่ได้บอกนะข้างบนมีทองนะครับเราไม่ได้บอกนะอย่าขึ้นไป
<laughs> โอ้สูงขนาดไหนเขาก็เอาได้ครับพวกนี้
นะ อ้าวละเอาว่าท่านผู้ชมครับคงจะอยากรู้คงจะอยากเห็นภายใน มีใครจะแนะนำอะไรอีกไหมเนี่ย มีประทานอะไรต่ออะไรเดี๋ยวเราไปพบกันใช่ไหมครับ
ก็
นะ เอาว่าผมคุยกับพ่อตรงนี้ก่อนว่าเรื่องราวของโบสถ์อะไรพิสดาร
ครับ
โบสถ์พิสดารว่าเป็นมายังไงนะครับโบสถ์หลังนี้ก่อนแล้วก็เนื้อที่ของวัดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับเจ้าอาวาสไปพูดคุยกันว่าเราจะบูรณะเราจะมาช่วยกันทำวัดเนี่ยให้ให้เป็นวัดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าไปมาหาสู่กันง่ายมีพื้นที่ราบเรียบมีที่จอดรถดีมีอะไรดีนะอย่างนั้นดีกว่านะพ่อนะ
ครับครับ
โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันนะครับว่าจะวิสมาราขนาดไหนกับท่านนายกบริหารส่วนตำบล ของเราดีกว่านะครับ
ครับก็ก่อนที่จะเข้าอุโบสถนะครับก็ตามที่ท่านผู้ใหญ่นะครับท่านได้
ครับ
เล่าประวัติการสร้างวัดโนนเต็งมานะครับตลอดจนการสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับซึ่งโบสถ์หลังนี้นะครับสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ ครับ
นะครับซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
คือ
นะครับเอกลักษณ์ก็คือจะเหมือนกับถ้ำ นะครับในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะมีอยู่สอง สองแห่งด้วยกันก็คือที่วัดโนนเต็ง นะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ วัด ป่าตองนะครับตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่นะครับซึ่งทั้งสองหลังเนี่ยท่านพระครูวิสุทธิภาวนาญาณหลวงพ่อจิตจิตตปัญโยนะครับท่านได้นำพาพี่น้องสร้างนะครับจะสังเกตนะครับถ้าเรามองเข้าไปนะครับข้างในนะครับจะมีรูปของท่านพระครูคงคณครพิทักษ์
อืม หนึ่งลูก
ครับท่านพระครูคงคณครพิทักษ์เนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน หลวงพ่อพระครูวิสุทธิภาวนาญาณหลวงพ่อจิตจิตตปัญโยนะครับซึ่ง
อ๋อผู้สร้างโบสถ์
ครับผู้สร้างโบสถ์นะครับท่านบวชเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านมาอยู่วัดนนเต็งมาจำพรรษาช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบถึง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามแล้วก็ได้มาสร้างโบสถ์ที่ที่วัดนนเต็งโดยการ
ครับ
ร่วมมือร่วมใจของพี่น้องนะครับบ้านนนเต็ง นะครับเมื่อก่อนเป็นบ้านนนเต็งบ้านเดียวแต่ทุกวันนี้แยกเป็นสามหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านนนไร่พัฒนาแล้วก็บ้านใหม่บัวทอง
อืมครับ ครับ
นะครับข้างในก็จะเป็นพระประธาน นะครับหลวงพ่อพระประธานซึ่ง พระอุโบสถหลังนี้นะครับยังใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับยังใช้อุปสมบทนะครับอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ในเรื่องของพิธีการต่างๆนะครับ งานวัดก็ใช้ตรงนี้นะครับพระคุณเจ้าก็จะมาลงอุโบสถที่ที่ตรงนี้ นะครับเป็นประจำนะครับที่ที่วัดนนเต็งนะครับ
อ่ะ ดูข้างใน ก็แข็งแรงเนาะ
ครับ
เพราะว่ามีคือมีคานมีแปรมีอะไรเนี่ย
ครับ
เออแข็งแรงมาก คือก็รับน้ำหนักได้แต่ก็ไม่ค่อยได้อนุญาตให้ใครขึ้นไปข้างบน
ครับไม่ไม่
เพราะว่ามันมันสูงเพราะว่าเรามี พระประธาน
ครับ
อยู่แล้วเพราะนั้นไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปลุกรามขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
ครับผม
นะฮะเพราะแต่ว่าเราก็มีเจดีย์ห้าองค์ที่ว่ามีบรมสารีริกธาตุอยู่ใช่ไหมครับ
เจดีย์เก้าองค์อยู่ด้านบนด้วย
แต่
นะครับ
ในอันนี้ก็เรียกว่าโบสถ์ก็ได้เพราะว่าจะทำกิจของสงฆ์ทุกวันไม่ว่าเช้าหรือเย็น
ครับ ครับ
มีปาฏิโมกข์มั่งมีเข้าพรรษาออกพรรษามีกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับสงฆ์โบสถ์หลังนี้ยังคงใช้อยู่เหมือนเดิม
ใช้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ
นะครับอืม พอจะมีเรื่องเล่าเรื่องอะไรไหมครับการบูรณาการ
ครับก็ โบสถ์หลังนี้นะครับนอกจาก เป็นที่ ทำในในเรื่องของศาสนาพิธีนะครับโบสถ์หลังนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ นะครับสัญลักษณ์คือเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อจิตจิตตปัญโย
อืม
นะครับพี่น้องถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย
คือ
โบสถ์หลังนี้คือตัวแทนของหลวงพ่อจิตที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจของพวกเรา
อ๋อ
นะครับเห็นโบสถ์ปุ๊บเราจะนึกถึงหลวงพ่อจิตทันที
อื
นะครับเป็นสัญลักษณ์แทนหลวงพ่อจิตจิตตจิตตปัญโย
ท่านเป็นพระคงแก่เรียน
นะครับ ครับ
ใช่ไหมครับไม่ใช่สักเสกเลขยันต์
พระ ครับ
ไม่มีดังนั้นภาวนา
ครับไม่มี ครับ
ตลอดแล้วก็สอนธรรมะ
ครับ ครับ
จากให้ญาติโยมโดยเฉพาะนะครับก็
ครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักความสามัคคีของพี่น้อง
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีเครื่องจักรเราได้ช่วยกันทำมาจาก
ในชุมชนนี้ ใช้มือ
น้ำพักน้ำแรง
ใช้แรงลงแขกกัน
มือ ครับผมลงแขก
นะครับบอกกล่าวเล่าสิบว่า ยังไงต้องมาช่วยกันนะโยมพรุ่งนี้เราจะมาลงแขกทำให้นู่นทำให้นี่กันอะไรก็ว่าไป
ครับ ใช่ใช่ครับ
ใครที่เก่งทางสถาปัตย์ใครที่เก่งทางการก่อสร้างก็มาใครเป็นแม่ครัวก็ไปทำครัว
ครับ ครับ ครับ
อ๋อประมาณนี้ถึงได้ว่าหลวงพ่อจิต
ครับ
มีจิตที่บริสุทธิ์เป็นจิตอาสาของของพระพุทธศาสนา
ครับ ครับผม
นะครับที่จะนำสู่เรื่องราวของวัดวารามต่างๆครับผม
ครับผมครับ ครับก็พี่ถั่วแระครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ถั่วแระนะครับเดินชมรอบ อุโบสถนะครับหลังนี้นะครับแต่ว่าในวันนี้ก็ มี พี่ๆนะครับแม่ๆนะครับกลุ่มสตรีแม่บ้านพี่น้องอสม
ผมกำลังจะถามนายกเลยว่าเราจะเดินกันสองคนเนี่ยจะไม่เหงาเหรอ
นะครับ นะครับก็
ไม่มีใครมาเดินไปกับพวกเราบ้างเหรอ
ครับก็จะได้เชิญชวนพี่ๆแม่ๆนะครับมาเดินกับเราด้วยในวันนี้นะครับ
อ่ามามากู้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 ไม่ใช่ไก่
ครับ
เอออันนี้เป็นใครอะครับเนี่ย
รองนายกค่ะ
รองนายกนะอันนี้พวกแม่แม่อสมใช่ไหมสีเหลืองนั่นใครครับ
ครับ ครับ
มาใกล้ๆ ผู้ผู้ใหญ่กับกับนายกใครใหญ่กว่ากันเนี่ย
เท่ากันเท่ากัน
นายก
ท่านปลัดครับเดี๋ยวเชิญท่านปลัด
นายก อาเชิญปลัดครับมามาทางนี้มางี้มาอยู่กลุ่มผู้ใหญ่
ครับ ท่าน ท่านผู้ใหญ่มาท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่อยู่ไหนครับ
ผู้ใหญ่
มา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 ผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม อมสตอยู่ไหน เอามานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เอาละเรารู้จักหน้าค่าตากันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาผมเดินเลยแล้วก็
ครับ
เราพาชมโบสถ์พร้อมๆกันเนาะอ่ะไปไปไป
ครับ ครับก็ ด้านนอกนะครับอุโบสถก็จะเป็นหิน นะครับหินที่เราไปเอา
หินนี่มาจากไหนอะไรยังไงไหม
มาจากจังหวัดชัยภูมินะครับช่องสามหมอนะครับเมื่อก่อนก็เอามาได้แต่
โอ้ย ไม่ใช่เมื่อก่อนนี่เป็นหินแบบนี้ไหมเป็นหินอย่างนี้แล้วเอามาปูนน้ำปูนสลัดหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่ครับเป็นหินแบบนี้แหละครับ
อ๋อเป็นหินแบบนี้แล้วก็มาก่อมาติด
แล้วก็ ครับ
ใช่ไหมเอาปูนติดไว้แล้วก็มาสลัดน้ำปูนทีหลัง
ครับ
นาน มันต้องมีที่มาที่ไปเนาะ
ครับแต่ทุกวันนี้ก็คงจะไปเอามาไม่ได้เราหิน
ไม่ได้แล้วเพราะมันผิดกฎหมายนะ
ครับ ครับ
มันเป็นสมบัติของชาติไปแล้วหินทุกก้อน
ครับก็
ที่อยู่ในภูเขาแต่ผมดูเดี๋ยวมันต้องมีที่มาที่ไปทำไมมันมีหยักใยสายใยอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวมันต้องมีที่มาที่ไปเดี๋ยวผมจะถามแต่ตอนนี้ผมยังไม่ถาม
ครับ
ว่ามันทำไมต้องผลหมากรากไม้อะไรมันเยอะแยะขนาดนี้
หลายอย่างเกิดจากธรรมชาตินะครับหลายอย่างก็
อ๋อเอ้าธรรมะคือธรรมชาติ
ครับ
แสดงว่าหลวงพ่อจิตเนี่ยเอาธรรมะมาสอนพวกเรา
ครับ
ในเรื่องราวของธรรมชาติ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยคือธรรมะทั้งหมดเลย
ครับ
ท่านว่าไหม
ครับผม
นะ
ครับ
เพราะว่า ทุกอย่างบอกแล้วไงว่าธรรมะเกิดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอากาศ น้ำ ดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือเกิดจากธรรมชาติทั้งหมด
ครับก็อันนี้เป็นเป็นด้านหลังนะครับพระอุโบสถนะครับแต่ว่าในส่วนของด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อจิตท่านก็ยังสร้างสะพานนะครับ
ผ่านอะไรอ่ะ
สะพานเป็นสะพานนาคราชนะครับก็จะมีรูปนะครับตั้งแต่เกิดนะครับ
เกิดแก่เจ็บตาย
ครับผม ให้เป็น
วัฏฏะสงสารนั่นคือสิ่งที่ไม่แน่นอน
วิทยาทาน ครับผม
สิ่งที่แน่นอนก็คือเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไปได้นั่นคือธรรมชาติเพราะท่านเอาธรรมชาติมาสอนพวกเรา
ครับ
ทุกอย่างย่างก้าวไปทุกลมหายใจนั่นคือธรรมชาติ
ค่ะจะมีที่ต้นมะเป็นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะที่
นี่
ครับอ๋อที่เอามาจากอินเดีย
มาจากอินเดียใช่ค่ะ
ครับ
โอ้
ใบมันจะไม่เหมือนโพบ้านเรา
เอ้า
เพราะว่าไอ้ตรงตรงตรงท้ายของใบเนี่ยมันจะ
ไปดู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 
มันไป
เดี๋ยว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 เรามาเรื่องโบสถ์ที่หลัง เดี๋ยวเรามาเรื่องโบสถ์ที่หลังเพราะโบสถ์นี่เราจะเดินกันเก้ารอบนะ
<laughs>
เอามามามาแม่แม่มาตามมาแม่ มามานี่ไง
สะพานนาคราช
เป็นเด็กเลย
ครับ
เป็นเด็กเกิดมาเลย
ครับ
เอ้าเรามาถึงเมื่อกี้เราพูดกันว่า
สะพานนาคราช นะครับก็จะไปดูต้นโพที่ได้มาจากประเทศอินเดียนี่สะพาน
สะพานอะไร เดี๋ยวก่อนสะพาน
ค่ะสะพานนาคราช
นาคราช
โอ้
นาคราช
มันมีที่มาที่ไปที่เมื่อกี้ว่าเกิดมันมันมีภาพปริศนาคือเกิดแก่เจ็บตาย
เจ็บตายครับ
อันนี้อันนี้ภาพนี้ภาพเป็นเด็กเกิดเลย
ครับ
จากทารก
ครับแล้วก็
มารดา
จะมี
มีภาพหลวงพ่อจิตอยู่ด้วย
อ๋อมีภาพหลวงพ่อจิตอยู่ด้วย
ครับอยู่
ติดโตแล้วก็ต้องสอนธรรมะกันแหละหลวงพ่อจิตก็จะอยู่ในช่วงนั้นเนาะ
ครับอยู่ตรงกลางท่านจะอยู่ตรงกลางระหว่าง เกิดมา
ระหว่างสะพาน
ครับ
นี่ไง
ครับ
พุทธองค์อยู่ตรงกลางเลย
ครับอยู่ตรงกลางครับ
ก็มีหลวงพ่อจิตร่วมอยู่ด้วยเอาเราไปดูต้นโพกัน ที่ได้มาจากอินเดียเลยเนาะ
ครับ
หันทางนี้ เอาแม่แม่ ไปทางโน้น
เนี่ยตรงที่สุดของใบครับ ปกติโพบ้านเราไอ้ตัวนี้มันจะไม่มันจะไม่ยาว
ใบ
อ๋อ
แต่อันนี้ผิดปกติตรงนี้มันจะยาวยาวมากเลย
สั้น
อืม
เนี่ย
ระหว่างโพไทยกับโพอินเดีย
โพไทยกับโพอินเดียอันนี้คือโพมาจากอินเดียที่ร่วงแล้ว
ครับ
ที่ท่านบอกว่าหูเขาเนี่ยหางเขาเนี่ย
ครับ
อันนี้คือคือกิ่ง ก้านนะ
ครับการ
แล้วร่วงมาแต่ไอ้ตรงปลายเนี่ยของอินเดียจะยาวมาก
ใช่ครับ
แต่ของไทยเนี่ยถ้าปันปลูกที่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยตรงนี้จะสั้นโผล่มาก็
ครับ
ปุ๊บแหลมเลย
ครับครับ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่คือความแตกต่างนะก็โพ
นี่คือความแตกต่างของอินเดีย
โพโพอินเดียกับโพโพท้องบ้าน
โหบ้านเรา
บ้านเราธรรมดาก็ไม่มีอะไรแม่คนไหนรู้เรื่องราวของต้นโพนี้บ้างเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าไม่มีคนสังเกตจะไม่รู้นะ
ไม่รู้อะไรเลยรู้ไว้นะวันนี้เดินมากันถั่วแล้วต้องรู้นะเพราะมันเป็นรายการอะไรนะ
มาอีกแกะ
โอ้ยรายการอะไรนะ
มาอีกแกะมาและเชิญเยี่ยม
อ้าว รู้แล้วต้นสายปลายเหตุลักษณะของโพอินเดียที่ องค์พุทธ
หลวงพ่อจิตจิตตปัญโย
หลวงพ่อจิตนะครับได้นำมานะครับ
ครับ
เออใหญ่โตนะจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ที่บ้านนะที่ร้านผมนะเล่าสู่กันฟัง ผมก็มันมีต้นโพเกิดขึ้นมา
ครับ
ข้างถนนนั่นแหละ
ครับ
หน้าร้านเลย คู่กับต้นไม้ต้นหนึ่งต้นอะไรก็ไม่รู้นะที่ที่ทางหลวงเขาปลูกเนี่ย
ครับ
แล้วนกก็ไปเกาะแล้วเขาก็เกิดมาเป็น เป็นรากโพ
ครับ
เขาก็ไหลลงมา เส้นเท่านี้รากโพ
ครับ
พี่เชื่อไหมว่าตอนเนี้ยรากอันนั้นน่ะใหญ่เท่านี้
ครับ
ใช้เวลายี่สิบปี
ครับ
ซึ่งผมอนุญาตให้เขาเกาะอยู่ตรงนั้นถือว่า เป็นร่มโพร่มไทรของร้าน
เขาเรียกโพกาฝาก
แต่เนี่ยเขา ดิ่งมาหาดินเนี่ยผมยังไปดีดเล่นดิ้งดิ้งทุกวันเลยดิ้งดิ้งอยู่มาเนี่ยยี่สิบปีครับ
อืม
โอบ โอบต้นนั้นต้นนั้นจะตายหมดแล้วนะ
ครับ
แล้ว ทางหลวงจะมาตัดบอกเอาดิตัดดิใครกล้าตัดก็ตัด ไม่มีใครกล้า
ต้นเดิมจะตาย
ใช่
ต้นเดิมจะตาย
ตาย
ถ้ากาฝากแล้วจะตาย
อืมอืมแต่แล้วกาฝากอื่นผมก็พยายามลิกาฝากอื่นลงแล้วเหลือแต่ต้นโพอะใช่ครับเดี๋ยวเราไปเดินรอบโบสถ์อีกที นี่เดินเราเดินมาหลังโบสถ์แล้ว
ครับหลังหมดฮะ
นะก็อย่างที่ท่านว่านะหินเกิดจากไงมาจากไหนแล้วต้นไม้ทำไมมีเถาวัลย์มีต้นอะไรต่ออะไร
ครับเป็น
อ่ะ เชิญครับ
ต้นต้นขี้เหล็ก
ไหน
เถา
กระไดลิง
ขี้เหล็กนะครับ
เถาอะไรบันไดลิงนี่
อันอันนี้เป็นเถาวัลย์บันได
กระไดลิง
เป็นเถาวัลย์บันไดลิงอืม
ลิง ครับ
เข้าใจพูดนะเพราะมันเป็นคลื่นคลื่นคลื่นก็เลยเรียกบันไดลิงมันอาจจะโหนขึ้นไปก็ได้นะ
ครับ
เนี่ยผมว่าพระ เจ้าว่าจิตเนี่ย
หลวงพ่อจิต
หลวงพ่อจิตเนี่ยปลูกต้นไม้เพื่อความร่มรื่น
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่ทิศเหนือ
ครับ ทิศใต้
โบสถ์ ในประเทศไทยทุกโบสถ์ หน้าโบสถ์จะทิศออกตะวันออก
ตะวันออกครับ
เพราะฉะนั้นพระประธานทุกองค์ถ้าใครหลงทาง จับทิศทางคือเจอโบสถ์นี่คือทิศตะวันออก
ครับ
ด้านหลังเราคือทิศตะวันตก
ครับ
ทุกโบสถ์พี่เชื่อผม นี่อุ้ยอะไรเนี่ยอยากย่ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพี่
ธรรมชาติครับ
ฮะ โอ้โหนี่เฟิร์นเออเขาเรียกมอส
มอสครับ
นี่มอสขึ้นเลยเนี่ย
ถ้าหน้า
ถ้าช่วง
ถ้าหน้าฝน
ถ้าฝน
มันจะ
ครับ
จะขึ้นเต็มหมดเลย
เขียว
เขียวสวยอลามเลยนะไม่กะยะเหมือนกำมะหยี่นะเดินบนบนพรมเบิร์นกำมะหยี่
ครับครับ ครับ ครับเต็มพื้นเลยครับ
โอ้ยนี่ถ้าถ้าพวกแม่ๆนะหาคนมาบูรณาการนะ ขยะ
ครับ
สำคัญ
ครับ
เขาบอกว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย วัดกับบ้านผัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าบ้านกับวัดขัดกันบรรลัยทั้งสองทาง
ครับ
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยเก็บกวาดขยงขยะอะไรทำทุกวันนะมันก็จะสะอาดทุกวันแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยอะไรเนี่ยรกรุงรังไปหมดมันต้นอะไรอะ
อันนี้ต้นเป็นต้น
เหลืองจักรวาล
เหลืองจักรวาล
ต้นอะไรนะ
ต้นเหลืองจักรวาลค่ะ
เหลืองจักรวาล
เหลืองจักรวาลแสดงว่ามีดอกสีเหลือง
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
เวลามันมันออกดอกเนี่ยมันจะคลุมไปหมดเหลืองทั้งหมดเลยค่ะดูสวยมากค่ะ
เออ นี่หลวงพ่อคิดได้ไงอ่ะ
จะคุมหมด จะคุมหมดทั้งหลังนี่เลยครับ
โอ้โหนั่นแล้วเหลืองเนี่ยสีสีเหลืองสีใครเหลืองสีอะไรสีประจำ
จะเป็นเหมือน
วัน
รัชกาลที่เก้า
รอเก้า เพราะวันเกิดท่านต้องสีเหลืองนี่อ่ะเจอต้นแล้ว
ครับ เหลืองจักรวาล
เหลืองจักรวาล
ครับ ออกดอกแล้วสวยครับ
โอ้นี่กำลังตูมอยู่เหรอ
ครับ ใกล้จะออกดอกแล้ว
โอ้ยจะออกดอกแล้วเนี่ย
ครับ
อีกกี่วันอ่ะ
เห็นว่าอีก
ประมาณไม่เกินสัปดาห์
ไม่เกินสัปดาห์เหรอ
ครับ
จะเหลืองอลามเลยใช่ไหมโอ้โหถ่ายรูปไปให้ถั่วแระดูด้วยนะ
ครับ ครับ
เอาละเอาละละเราเดินมา เบิร์นจบครบหนึ่งรอบโอ้ โห ใครหิ้วดังถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ใครใครไม่หิ้วเดินมาที่หลัง ไปอาศัยคนอื่นเลย นะเอาอีหิ้วอีกทีไหมโอ้ โห เอารางวัลที่สองไปรางวัลที่หนึ่งอยู่กับผม
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็ มาเรื่องราวของวัดอะไรนะเนี่ย
วัดโนนเต็งครับ
วัดโนนเต็งอำเภอ
อำเภอคง
อำเภอคงจังหวัดนคร
ราชสีมา
ราชสีมานะครับถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ไป
ครับ
ติดต่อดูแลเจ้าวาดตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็คงจะรู้กันว่าเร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 าจะช่วยกันยังไงบูรณาการยังไงวัดนี้มันถึงจะฟู่ฟ้ามีคนได้รับรู้ว่า เรามาทำบุญกันที่นี่ดีไหมทุกๆวันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ ครับผม
เพราะนั้นวันนี้ก็ด้วยแรงศรัทธาด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงพ่อจิต
เจ็ดครับ
นะครับแล้วก็ เกจิหลายๆรุ่นที่ผ่านมาเจ้าวาดหลายๆรุ่นที่ผ่านมาก็คงอยากอยากจะทำให้ใครสักคนหนึ่งมาช่วยกันบูรณะมาช่วยกันบูรณาการให้วัดนี้นะครับได้มีชื่อได้มีเสียงนะครับได้มีญาติโยมเข้ามาทำบุญร่วมกันมากๆนะครับก็ขอทุกท่านนะครับมาร่วมบุญมาร่วมกุศลกันก็ขอเรียนเชิญนะครับชาวพุทธที่ใจดีเศรษฐีที่ใจบุญครับมาร่วมกันลงทุนเก็บบุญไว้ใช้ในโอกาสหน้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับ เคซีทีวี ทีวีของคนโคราชจากรายการ
มา
มาอิ๊กแกะ ถั่วแระเชิญยิ้ม
เย้
เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว